สวัสดีครับ มาพบกับ รายการกลับบ้านไปเลี้ยงวัวนะครับ กับกัปตันเอ็มนะครับ ถ้าใครมาฟังแล้วก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube นะครับ กลับบ้านไปเลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ในเพจกลับบ้านไปเลี้ยงวัวด้วยนะครับ นะครับ ก็มาพูดถึง วัวสายพันธุ์นะครับ beefmaster นะครับ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ หามาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่น้องคนเลี้ยงวัวบ้านเฮานะครับเนาะ ก็คือพวกที่ ไม่มีสีนะครับ เป็นวัวพันธุ์ใหม่ สร้างโดย ลาเชสเตอร์แรนซ์ในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ หรือปีพศประมาณ สองสี่เจ็ดสาม นะครับ โดย ทอม ลาเชสเตอร์นะครับ บุตรชายของมิสเตอร์ เอส ซี ลาเชสเตอร์แรนซ์นะครับ อยู่ที่เมือง เฟลฟเรียนะครับ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเท็กซัสอเมริกานะฮะ ก็จัดอยู่ในภูมิประเทศที่ แห้งแล้งกันดารนะครับ แห่งหนึ่งของรัฐเท็กซัสนะครับ การสร้างสายพันธุ์นี้โดยอาศัยวัว บราห์มันนะครับ ชอสฮอนและ เฮียฟอส มีเลือดบราห์มันอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเลือดของ เฮียฟอส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดของ ชอสฮอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าสำหรับการสร้างนะครับ โดยใช้แนวความคิดที่ว่ามุ่งเน้นในเรื่องของหลักพันธุกรรมอย่างล้ำลึกทางด้านการให้ผลผลิตเป็นสำคัญนะครับ สำหรับวิธีการคัดเลือกนะครับ ของ ลาเชสเตอร์แรนนะครับ ก็เอา ไปผลิตวัวเนื้อเพื่อการค้านะครับ และพันธุ์แท้ ได้นะครับ สามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สำหรับการคัดเลือก วัว beefmaster ก็ยังคงทำต่อเนื่องโดยเน้นลักษณะ ที่ให้ผลผลิตตลอดเวลานะครับ ไม่คำนึง ว่าสีของวัวจะได้สีอะไร ไม่คำนึงถึงความเชื่อเรื่องโชคราง หรือลักษณะเปลือกนอกจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ หก ประการนะครับ ในการคัดเลือกจะเน้น ลักษณะ หก ประการคือนะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า the six essential นะครับ ได้แก่ หนึ่ง นะครับ ลักษณะรูปร่าง สอง ก็คือลักษณะนิสัยและอารมณ์ สาม ก็คือความสมบูรณ์พันธุ์ สี่ นะครับ ความแข็งแกร่งแข็งแกร่งทรหด และประหยัดนะครับ ห้า ก็คือ แม่มีนมมาก สำหรับให้ลูกกินเยอะๆนะครับ หก ก็คือมีน้ำหนัก ที่อายุต่างๆกันนะครับ เขาให้ความสำคัญกับลักษณะ เท่าเทียมกันนะครับ เป็นลักษณะทางพันธุกรรมทั้งสิ้น ซึ่งถ่ายทอด ออกมาให้ให้เราจับต้อง ได้นะครับ การที่ผู้ใดจะสร้างวัวพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งจะต้องกำหนดเป้าหมายนะครับ เงื่อนไข วัวพันธุ์อะไรและกำหนดวัตถุประสงค์ที่จะผลิตขึ้นมา กำหนดแผนผสมพันธุ์และ วิธีการคัดเลือกให้ เน้นไปในการคัดเลือก โดยดูสภาพการให้ผลผลิต ของสัตว์เป็นสำคัญครับ มีจำนวนวัวในโครงการจำนวนมากพอสมควร ต้องเป็น นะครับสำหรับในการพัฒนาขึ้นมานะครับ จึงต้องคัดสรร สัตว์ออก จึงจะประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เอามาฝากพี่น้อง คนเลี้ยงวัวนะครับนะก็สำหรับ ภาพนะครับที่ได้เห็นก็เป็นภาพจาก ดีจีแรนนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ กัปตันเอ็มฟาร์มก็ อยู่ที่อุบลนะครับของแอดมินนะครับ ฝากติดตามและกดแชร์ข้อมูลดีๆด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ